วงการสงฆ์ตอนนี้เรียกว่าร้อนแรงไม่หยุดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะกับปมดราม่าคดีวัดพระบาทน้ำพุที่ทำเอาแพรรี่หรืออดีตมหาไพรวัลย์ต้องออกมาเคลียร์ด่วนๆหลังมีรายชื่อเอี่ยวการยืมเงินอดีตพระอลงกตซึ่งเจ้าตัวนั้นย้ำชัดว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอนแต่เป็นพี่ชายคนสนิทอย่างสมปองนครไทยสงฆ์หรืออดีตพระมหาสมปองที่เคยออกมายอมรับว่ายืมเงิน สิบสาม ล้านบาทจริงงานนี้แม้อดีตพระสมปองจะออกมายอมรับแล้วแต่แพรรี่ก็ขอพูดเคลียร์ให้กระจ่างเกี่ยวกับเงินนั่นเองละค่ะ
หนูไม่พูดก็ไม่ได้ใช่ไหมตอนที่มันมีข่าวอักษรย่อดันมีชื่อหนูด้วยมีพอพานมีสอเสือแต่หนูว่ารู้อยู่แล้วมันไม่ใช่ตัวหนูหรอกเพราะหนูไม่เคยยืมเงินพระอลงกตแต่พอมันเป็นเคสพี่ชายเราอะต่อให้หนูจะไม่พูดก็ไม่ได้แล้วเพราะคนจะแท็ก อ่ะพี่ชายไงว่าไงแต่ทีเรื่องคนอื่นเนี่ยปากโหปากแจ๋วจังเลยว่าเรื่องเรื่องคนอื่นพูดจะเลยเรื่องพี่ชายเข้าข้างกันเหรอเออรู้กันได้ไหมส่วนแบ่งหรือเปล่าสิบสามล้านเอาไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ต้องเราก็จำเป็นต้องออกมาพูดแล้วเราก็ไม่ได้ defend อะไรหรอกค่ะแต่เราพูดเพื่อความเป็นธรรมแบบเรารู้แค่ไหนเราพูดแค่นั้นอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะยืนยันว่าที่เราเล่าให้เราฟังแค่ไหนเรื่องอะไรบ้างเราก็พูดให้ฟังหมด
สิบห้า กันยายนนี้แฟนๆ ก็จะได้ชมสลักรักในแสงจันทร์ละครโรแมนติกแฟมิลี่ดราม่าที่บอกเลยว่าหวานอมขมไม่คายกันอย่างแน่นอนแต่ก่อนจะถึงวันนั้นช่องวัน สามสิบเอ็ด ขอจัดกิจกรรมสุดพิเศษในสลักรักในแสงจันทร์ Love in the Moonlight World Premiere ที่อยากจะเชิญแฟนๆร่วมลุ้นเป็น หนึ่งร้อย ผู้โชคดีที่เข้าชมละครก่อนใครพร้อมกับเหล่านักแสดงไม่ว่าจะเป็นพอลสัจกร พีคพิมพล เพิร์ธวิรินสรา นกฉัตรชัย หญิงรัฐา กิฟวัฒนะ พิมพิมพันธ์ และแอ๊กโชคชัย ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ที่ เอส เอฟ World Cinema Central World ชั้น แปด ใครไม่อยากพลาดประสบการณ์สุด Exclusive แบบนี้ ต้องเตรียมตัวรอลงทะเบียนให้พร้อมในวันที่ ห้า กันยายน เวลาเที่ยงตรงทางโซเชียลมีเดียของช่องวัน สามสิบเอ็ด แค่นี้ก็รอลุ้นแล้วล่ะค่ะ ว่าจะได้เป็น หนึ่งร้อย คนที่ได้เข้าชมละครก่อนใครพร้อมกับนักแสดงหรือเปล่า
ขอต้อนรับทุกคนนะครับผมที่อยู่ใน Impact Arena ตอนนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ใน Live Streaming ด้วยนะครับผมเข้าสู่ Gemini Fourth Awake Concert
จัดใหญ่จะเต็มเอาใจเหล่าคุณหนูให้ได้ฟินกันทั้งฮอลล์ไปกับ Gemini Fourth Awake Concert ที่สองหนุ่มคู่จิ้นสุดฮอต เจมีไนน์ โฟร์ท เสิร์ฟความสนุกทั้งร้องเล่นเต้นโชว์แบบเต็มอิ่มครบทุกอรรถรสเลยล่ะค่ะ เสริมทัพความสนุกด้วยแขกรับเชิญสุดปังทั้งเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง โฟร์อีฟ จึงสุดๆกับสาวแก๊งฮิวี และ reunion ความคิดถึงของแก๊งนักแสดงจากซีรีส์แฟนผมเป็นประธานนักเรียนที่ทำเอาแฟนๆนั้นฮอปกันทั้งฮอลล์เลยล่ะค่ะ
เฮ้ย ทำไมไม่ได้สัญญา
Going to your life. Going to your life. แค่เธอรักฉันหมดใจ Coming to your life.
เรื่องนี้ฉันไม่ได้สิเขา สิไม่สนใจเขาบอกรักเธอนั้นแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไหร่รีบช่วยเหลือเขาไปคนรักเธอไปฉัน
<laughs>